สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ๊ตุ่มจะมาผัดกะเพรานะคะ ผัดกะเพราเครื่องในค่ะ เราผัดพริกเสร็จแล้วเราก็ เครื่องในใส่เลยนะคะ กระทะใหญ่ค่ะเจ๊ตุ่มทำกระทะใหญ่ เผาเครื่องในไก่นะคะ วันนี้ ผัดกะเพราเครื่องในไก่นะคะ วันนี้ เครื่องในไก่กระทะใหญ่ๆเลยค่ะ เจ๊ตุ่มผัดเจ๊ตุ่มก็จะใส่น้ำนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าบ้านบ้านเจ๊ตุ่ม กินข้าวเจ้าค่ะ กินข้าวมะลิ ต้องมีน้ำราดข้าวสักหน่อยจะต้องใส่น้ำสักหน่อยนะคะ นี่ก็เจ๊ตุ่มจะใส่เครื่องปรุงนะคะ เครื่องปรุงนี่เจ๊ตุ่มเตรียมตวงเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างละช้อน นี่ค่ะ ใส่ถ้วยเรียบร้อย เจ๊ตุ่มก็ใส่รสดีหนึ่งช้อน น้ำตาลหนึ่งช้อน ซอสหอยหนึ่งช้อน ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนนะคะ อ่าพอ นะเริ่มสุก เจ๊ตุ่มก็จะเริ่มใส่ผักแล้วนะคะแล้วเจ๊ตุ่มเอาผักมาใส่ค่ะ อ่าแล้วแล้วเจ๊ตุ่มจะใส่ผักนะคะอ่าเจ๊ตุ่มมี มีหอมหัวใหญ่ มีถั่วฝักยาว แล้วก็มีแครอทค่ะ แครอทนี่เสริมค่ะ พอดีมีแครอทอยู่ก็ใส่ไป ใส่ทุกอย่างแหละค่ะ ที่เรา กินได้ใส่เข้าไปเลย ไม่ต้องไปซีเรียส ผัดกะเพราค่ะกะเพราเครื่องในไก่ เจ๊ตุ่มผัดเจ๊ตุ่มต้องเอาให้สุกจริงๆเลยนะคะ เจ๊ตุ่มถึงจะนั่น เครื่องในไก่เจ๊ตุ่มก็เอาให้มันสุก เจ๊ตุ่มชิมรสแล้วนะคะ จืดไปหน่อยหนึ่งเจ๊ตุ่มก็เหยาะเกลือไปหน่อยหนึ่งค่ะ ทำกับข้าวเจ๊ตุ่มจะ ชอบใช้เกลือนะคะ เจ๊ตุ่มจะไม่ใส่น้ำปลาค่ะ เกลือเป็นหลักค่ะ อ่า เมื่อได้ที่แล้วเราก็จะใส่กะเพรานะคะ เจ๊ตุ่มชิมรสแล้วค่ะ อร่อยสุดยอด เสร็จแล้วเราก็จะใส่กะเพรานะคะ สีสันน่า น่ากินไหมคะ โอเค เราใส่กะเพรา กะเพราแล้วเราจะ จะคนนะคะ ปล่อยให้เดือดสักนิดนึง จะได้ปรุงลง ยกลงค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ตุ่มพารวยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ก็ขอให้เฮงเฮงรวยรวยปังปังกันทุกคนนะคะ มีความสุขทุกคนค่ะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนานะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ